มันจะติดปีกก็เลยแหละมันนัดเลย
เอ๊ะ
อดีตเคยเรียกก็บอกดีก็แค่นี้ก็ต้องนี่นะ
โอ้นั่นเลยเนอะ
จอนนะ ไม่บิน
โอ้
มันกินแต่แบบแม่เลย จ้าจ้า
บิน
มัน
ไอ้นี่
มันโจนะ
มัน ไม่เดียว
เรื่อย
มันกับปกตินี่เลยนะ
จิกคนไม่เคยรถ จิกไปภาษากี่ครั้ง
ๆไม่เดี๋ยวผมจุ๊บไปจิ๊กกันนั่นกันนะ
มันกินเลยมันยึดหนึ่งอยู่ตัก
มันคือเดียวมันยึด
กาเอ็นมาแต่รอบเล็กแต่รุดอันหน้าวะต้องเปลี่ยนยังอยู่รอบมึงเห็นไหม
มันบัด มันบัดมัน
เรื่องไปดิ
ซึ่งมันเมื่อน่ะเมื่อน้องมันหวายได้วะ
เออ
ซึ่งเราวันนึกว่าเอ้ยกล้าดูแบบตัว
อย่ามากเลยไม่จุบได้
กระดาษนี่เก่งคือก้ามาขึ้นมากัน
9 นาทีเลยดิ
ไปแล้วว่ากัน <laughs> พวกเราว่า
ประมาณเดี๋ยวนี้
เนี่ยเจ๊เลยจุ๊บ
กันนี้จันไม่ด้วยเลยจุ๊บ
เฮ้ย
เนี่ยนี่เจ๊กับมึงนี่เลยเปิดกูได้จิกเหลาไหม
นั่นเลยอยู่นั่น ทำจับมือ
ใจเย็นดิ ก้องลงวักเปลี่ยเร็วลูกอีโวทวน
อีนวลเนี่ย
โอ้ยอีนวลเงา
นี่ตังเหน่งเลย
แล้ว
จุ๊บป่ารอบบานกันดิ
นี่ใจเหล่านี้พูดรู้ได้เยอะไปนั่นน่ะ
ฮะแล้วปอนนั่นเลยกินดีนักเอง
มันทำได้แปลกๆกูดู
มันตำดูหลาน
ในลม
ตัวอย่าเล่นของผมนะลูกลิกมาเลย
เพื่อได้จ้องกันจ้องตัวเลยตอนเยอะมัน
นั่นเลยยกนั่นเลย
โดยเยอะกัน
ยกนั่นเลย ยกไปนั่นเลย
จบ นี่นะครับ
ถึงกันไหมถึงกันไหม
โอ้นานรู้จังเป็น10 เมตร20 เมตรรู้
เดี๋ยวแต่ปล่อยอะไรนะกันนะ
เออไปได้
บิสมิลลาห์ละไม้บิสมิลลาห์ละไม้
เดี๋ยวคืนนี้ได้นอนเล่มมิล่าแม่นเลย
เออ
นอนกับลูกน้องที่ทำเดินเยอะเลย
ว้าว ว้าว
ไปยังตั้งที่เป็นอะไรที่เป็น
มันนอนกับลูกน้องแต่มันทำเดินเยอะเลย
เม็ด
มึงท้ามาอยู่ไหนมันนอนกลุ่มลูกน้อง
ตาลูกต่อวันเลยเลย
มันกลุ่มลูกน้องทำเดินมาใต้ลูกแม่กูเลย กูว่ามันใต้ได้ลูก
อ๋อแกจกแกจกแกจก
กูว่ามันทำไม่ได้มันกลุ่มลูกน้องมันบอกว่า
ริดเปลี่ยนตัว ชุบ
อันละไม้นู่นก็นู่นอันละไม้
มาตี
ก็ไปได้อันละไม้เลยกันนะ
มาตีกัน
11 นาทีแล้ว
จีไหนตีเลยก็ปุ๊บ นี่เต้นตัวจะยืดเบอร์
ไปเลย
ไปแล้ว นี่มันก้าวในวิดีโอนี่เด้ ไปเลย จุดเดียวเองนะ โตๆนะ
ปล่อยอืดนัก
อย่าปล่อยมันแรงดิ
ซา บิลา
ฟีดตัวเดียวไป
เดี๋ยวบัดเจย
วิ่ง วิ่ง
รู้อะไรไหม
เต้นต้องร้องเพลงไอ้โดผมพ่วงเด้อ
ตอนหน้าต้องตั้งตัวอย่าง
นี่เหยียบแบบนี้เลยตีนเหยียบแบบจึงนี่ตัวเดียวขึ้นบัตร
ไอ้ความหลง
โตเดี๋ยวโตไอ้โว้กันยันเดี๋ยวนี้
ผมเจ้ลื่นนี่เดี๋ยวคลิปนี้
เอาเลยอยู่แบบนั้น
มึงไงเล่นกล้องปิดไปไม่ได้ปิด
โอ้
ขึ้นมาจีอะไรตัดเยอะเลย
นางน้ำตาริด
จกแล้วนี่จกแล้ว
อู้ ต่อยจูงมาเลยจูงมาเลย
ต้วงตานี้เลย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
จูงกันลงเลยจูงกันลงเลย
มันโก่เรือ
แล้วมึงจูงมาเลย
เลี้ยวเลย
เร่งมาหัวโอ้
จุลมุนอีกแล้วนะครับ
รีบไปจูงยกขึ้นเลยยกขึ้นจริงเลยยกขึ้นเลย
ต่อย โอ้ย ลงว่า
โอ้โหลาบลักกะ
โอ้ โอ้ย ทำละเลยจ้าตัวกันตัวนี้
ไอ้จ้ะ
จอนตองเก้านะครับผม
รู้จักอีเล้งนู้
เฮ้ย
เอ้ย
สุดยอดดูครับ
ได้
ยอลองก็
โอ้ย ไม่เก่งครับตัวมือไม่ต้องยึดกันไม่ต้องยึดกันเนี่ยจี ไม่ต้องยึดก่อน้
โอ ย
เอาตุ๊บเลย
รูป
เอาของไปขึ้นก่อนนะเอาของเหมือนแป๊บ
นี่นะครับบรรยากาศ
เอาไม่ตายที่ตายโอ้เร็ว
ลงได้ต่อ
มา
นน เดี๋ยวผมก่อน โอ้โลกมัดนี่ โอ้โล
ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่ตัดเสียงเขาเลยกันนะ
เอาไหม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 หนึ่งสองสาม ปั่นบื้อมั้งครับปั่นบื้อมั้งครับ
นี่นะครับมันยกไม่รถไม่จะดำนวลนะ
ฟ้าไม่ใช่ทำนวน
ของเราแล้วครับนี่ ปีหนึ่งนะครับซาดิก่
นี
เป็นทอก กันเป็นทอกนะครับ
ขึ้นเลยหยิบเรือหยิบเรือ
ใหญ่นัด โอเคขอบคุณครับถ่ายรูปกับผม ละ